หนึ่ง คิดดีก่อนนะคะ สอง พูดดี สาม ทำดี คิดแต่กุศลกรรมดีตลอดนะคะ คือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยสอนให้เรารักษาศีลห้าข้อ ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าศีลทั้งห้าข้อเนี่ยแปลว่าอย่างไร แต่ท่านเนี่ยมีข้อเคล็ดลับว่าท่านต้องรักษาด้วยกาย รักษาด้วยวาจา และรักษาด้วยใจ ท่านรักษาศีลห้าตลอดทั้งปีนะคะ แล้วท่านก็หมั่นกตัญญูกตเวทีต่อพระอรหันต์ในบ้าน ก็คือพ่อและแม่ผู้ให้กำเนิดของเรานั่นเองค่ะ เราควรจะกราบท่านไปขอขมาท่านซะ สิ่งใดที่เราเราเคยร่วงเกินมาตลอดทั้งปีเนี่ย จะดีหรือไม่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลังจะจำได้ก็ดีหรือจำไม่ได้ก็ดี เราไปกราบเท้าท่านค่ะ และเอาน้ำมาล้างเท้าพ่อกับแม่ของเรานะคะ ขอขมาท่านซะ เมื่อท่านอโหสิกรรมให้แล้วเราก็จะรู้สึกสบายใจ สอง รักษาศีลทั้งห้าข้อ มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะพาไปทำความรู้จักกับหมอดูชื่อดังอย่างคุณเจนญาณทิพย์ซะหน่อยค่ะหลายคนอาจจะอยากรู้นะคะว่าเธอคือใครที่สามารถเปิดกรรมเก่าแถมไม่พอค่ะเธอยังบอกอีกนะคะว่าสื่อวิญญาณกับพระนางเรือล่มได้คือพระนางเนี่ยมาขอแบ่งส่วนบุญค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนก็อาจจะฮือฮาอยู่ไม่น้อยนะคะจากกรณีที่ทางด้านของคุณเจนญาณทิพย์ผู้ที่เอ่อเหมือนว่ามีสัมผัสสื่อวิญญาณได้เป็นหมอดูชื่อดังด้วยที่เราเห็นตามรายการโทรทัศน์ต่างๆแล้วเธอโด่งดังจากการเป็นหนึ่งในพิธีกรรายการคนอวดผีค่ะที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าสังคมถามถึงกันอยู่ในตอนนี้นะคะเกี่ยวกับประเด็นของเรื่องผู้วิเศษก็ดีเรื่องของเงินเงินทองทองที่ไปเอี่ยวกับวัดดังก็ดีนะคะวันนี้ค่ะเราจะพาไปทำความรู้จักกับคุณเจนญาณทิพย์ให้มากขึ้นกันอีกสักนิดนึงค่ะสำหรับทางด้านของคุณเจนญาณทิพย์คุณผู้ชมค่ะเธอมีชื่อจริงว่าเจนจิราเรียบร้อยเจริญค่ะปัจจุบันเนี่ยอายุสามสิบหกปีแล้วนะคะแล้วก็พื้นเพเนี่ยเป็นคนกรุงเทพนี่แหละค่ะคุณพ่อของเธอรับราชการส่วนคุณแม่เนี่ยประกอบอาชีพค้าขายค่ะส่วนตัวของเธอนะคะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปศาสตร์ภาควิชาการโรงแรมแล้วก็การท่องเที่ยวจากมหาวิทยาลัยสยามค่ะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทีนี้ค่ะ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยหลายคนก็อยากจะรู้นะคะว่าอ้าวแล้วมันไปเริ่มต้นของการสัมผัสไปสื่ออะไรได้ตั้งแต่ตอนไหนนะคะจุดเริ่มต้นพลังญาณทิพย์ของคุณเจนเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนอายุเธอแปดขวบค่ะแปดขวบเนี่ยสักประมาณปสองได้คุณผู้ชมค่ะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นนะคะเธอบอกว่าเธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูค่ะเสียงนั้นเนี่ยมักจะให้คำสอนเธอในเรื่องของบุญบาปอะไรต่างๆนานา รวมไปถึงแนะนำให้เธอเนี่ยเลือกทำแต่ความดีนะ เสียงกระซิบเนี่ยนะคะจะกระซิบให้เธอบอกแบบนี้ตลอดเลย ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ เธอบอกว่าเวลามองหน้าคนรอบข้างเนี่ย เวลาไปไหนมาไหนมองหน้าคนรอบข้างเนี่ย ก็จะมองเห็นกรรม กรรมของคนที่อยู่รอบๆตัวนะ อย่างเช่น เจอคนนี้ปุ๊บเห็นเลยว่าเพื่อนคนนี้เคยเป็นสัตว์อะไรในอดีตชาติ หรือคนที่เดินสวนกันไปมาเดินผ่านเธอไปมาเนี่ยก็เห็นเหมือนกัน เธอก็เลยตัดสินใจเริ่มฝึกนั่งสมาธิค่ะ เพื่ออยากจะเข้าใจในสิ่งที่เธอสัมผัสได้ว่า เอ๊ะ การที่เธอสื่อหรือว่าเธอเห็นอะไรแบบนี้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แม้ว่าช่วงแรกเนี่ยจะเกิดคิดว่า เอ๊ะ เราคิดไปเองหรือเปล่า จินตนาการไปเองหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าพอมันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะคะ เธอก็เลยยอมรับว่า อ่ะ เราไม่ได้มโนไปเองละ มันคือความจริงนี่นาทีนี้ค่ะ ชีวิตการทำงานของเธอนะคะ ก็เคยทำงานในสายการตลาด แล้วก็ประชาสัมพันธ์ค่ะ กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งชื่อดังเลย จากนั้นก็มีการย้ายไปทำงานทางด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ จนวันหนึ่งเนี่ย เสียงกระซิบอย่างที่บอกนะคะ ที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เสียงกระซิบในใจมันเรียกร้องบอกว่า อืม มาเถอะ มาช่วยเหลือคนกันดีกว่า เธอจึงตัดสินใจค่ะ ลาออกจากงานประจำเลยนะคะปรากฏว่าพอลาออก อ่ะ ทำอะไรล่ะ มาขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเธอก็เริ่มเดินทางเข้าสู่วงการหมอดูอย่างเต็มตัว ในชื่อของเจนญาณทิพย์ แล้วเธอก็เริ่มเป็นที่รู้จักของคนในสังคมจากการทำหน้าที่พิธีกรร่วมรายการคนอวดผีเนี่ยแหละค่ะ รายการผีชื่อดังของประเทศไทยนะคะ ในช่วงก็คือศูนย์บรรเทาทุกข์ผี แล้วก็ในช่วงที่ล่าท้าผีมีการไปเดินตามอาคารต่างๆ เพื่อไปพิสูจน์ผีกันนะคะ แล้วเธอเองเนี่ยก็ได้แสดงความสามารถในการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณ จนกระทั่งเป็นที่รู้จัก แล้วก็หลายๆคนก็รู้จักกันในนามของเจนญาณทิพย์นะคะ กระทั่งต่อมาคุณเจนญาณทิพย์เนี่ยก็มีการผันมาทำรายการออนไลน์ ก็คือคนอวดผีออนไลน์นั่นแหละค่ะ ในช่วงของศูนย์บรรเทาทุกข์ผีอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ค่ะ ไม่เพียงแต่ออกรายการโทรทัศน์แล้วนะคุณผู้ชม ทางด้านของคุณเจนเนี่ยยังเขียนหนังสือด้วย หนังสือหลายเล่มค่ะ หลายคนนะคะ ก็คือเคยอ่านมาบ้างแล้ว หรือเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วค่ะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับการดูดวงก็ดี การแก้กรรม รวมถึงเรื่องราวลี้ลับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัดเวรหยุดกรรม เจาะรหัส เอ่อ พิบัติกรรม ฮวงจุ้ยวิญญาณ แล้วก็เรื่องลี้ลับที่อยากเล่าตอนความรักนะคะ ซึ่งหนังสือของเธอเนี่ยตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะรวมถึงเธอเองก็มีการทำช่อง YouTube ค่ะคุณผู้ชมคะ ปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนว่ายังคงเดินหน้าทำบุญ แล้วก็คอยช่วยเหลือผู้คนอย่างต่อเนื่อง โดยสามารถติดต่อเธอผ่านทางเพจเว็บไซต์ แล้วก็เพจส่วนตัวได้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าชื่อในทางโซเชียลเนี่ยคือจุดประสงค์ก็คืออยากจะทำขึ้นมาก็อยากจะเชิญชวนผู้คนมาร่วมทำบุญนั่นแหละในกิจกรรมต่างๆ เธอมักจะไปทำบุญอย่างที่หลายๆคนอาจจะทราบกันดีนะคะ ไปวัดไปวา ไปทำทานบ้างอะไรต่างๆนานา แถมยังได้ตั้งสำนักปฏิบัติธรรมวิปัสสนาญาณ อาจารย์เจนญาณทิพย์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมคะ ทางด้านของคุณเจนญาณทิพย์เนี่ย กลายมาเป็นที่จับตามองของสังคมในขณะนี้ หลังจากที่มีการเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้วิเศษ อ่า สอว่า เอ๊ะ แบบนี้เนี่ยจะไปตามรอยหมอบีทูตสื่อวิญญาณหรือเปล่านะคะ กระทั่งทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ มีการ เอ่อ พูดชื่อของเธอในรายการเที่ยงวันเหตุการณ์ทางช่องสามนะคะ แล้วไม่เพียงเท่านี้ค่ะ เพจอรรถรสนะคะ ก็มีการออกมาโพสต์เอาไว้อย่างน่าสนใจเหมือนกัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณเจนญาณทิพย์นั่นแหละค่ะ คือในข้อความของเพจเนี่ยระบุว่าแก พี่หนุ่มเขาออกมาพูดแล้วว่าผู้หยั่งรู้ที่เขาพูดถึงกันเนี่ยเป็นใคร โดยพี่หนุ่มพูดว่าเขาชอบพูดประโยคว่าถ้าคุณยังเป็นแบบนี้คุณจะเป็นบ้าเอานะคะ และสุดท้ายพี่หนุ่มก็บอกว่าเจนญาณทิพย์ โดยทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยค่ะ มีบอกว่าเนี่ยมีคนตั้งข้อสงสัยถึงผู้หยั่งรู้ ซึ่งข้อมูลที่พี่หนุ่มได้มาก็มีแบบตรงกับตรงหลายๆข้อแหละกับคุณพุทธเช่นเดียวกัน คนคนนี้บอกว่าคุยกับผีได้ แล้วก็ไปบอกคนนั้นคนนี้ว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะเป็นบ้า มีการเปิดบัญชีโดยใช้ชื่อบุคคลอื่น ซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าไม่ได้กล่าวหานะ เป็นการตั้งข้อสงสัย เพราะว่ามีคนร้องเรียนเข้ามา แล้วการที่คุณพุทธเนี่ยรวมถึงอาจารย์ตรินน่ะหมายถึงน่าจะคืออาจารย์เจนญาณทิพย์นั่นแหละ แต่อย่างไรก็อยากจะให้ทางคุณเจนญาณทิพย์เนี่ยออกมาชี้แจง หลังจากนั้นคุณผู้ชมว่าพี่หนุ่มเนี่ยก็มีการติดต่อไปทาง เอ่อ ที่คุณรุ้งตะวันนะคะ คุณรุ้งเนี่ยเป็นผู้จัดการของคุณเจน พี่หนุ่มก็เลยถามว่า ไอการที่รับบริจาคทองเพื่อไปสร้างเจดีย์เนี่ย ตอนนี้ทองยังอยู่ไหม ซึ่งคุณรุ้งผู้จัดการค่ะ ก็บอกว่าไม่ได้สร้างเจดีย์ เอาไปใส่ในเจดีย์ ทองเนี่ยยังอยู่ คือยังอยู่หมดแหละ แต่ยังไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าเจดีย์มันรั่ว แล้วมีคนมาปล้นที่จะใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยไม่ได้ใส่ซะอย่างนั้น พี่หนุ่มก็เลยถามว่า อ้าว แล้วแบบนี้เนี่ยเงินบริจาคเนี่ย ปกติแล้วบริจาคเข้าบัญชีไหน ซึ่งคุณรุ้งผู้จัดการเนี่ยบอกว่าเข้าบัญชีดิฉันค่ะ เข้าบัญชีดิฉันตั้งแต่แรกเลย เราเนี่ยเอาเงินไปช่วยวัดเกือบทั่วประเทศ สามารถตรวจสอบได้ มีใบอนุโมทนาที่วัด ทางเจ้าอาวาสเนี่ยก็เป็นคนออกให้ต่างๆนานา แล้วก็ เอ่อ เป็นในนามของคณะด้วย ทีนี้ค่ะพี่หนุ่มเขาก็เลยถามว่า เออ จริงไหมที่คุณไปบอกว่าสามารถสื่อสารกับพระนางเรือร่มได้ อ่า หลายๆคนติดใจประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ คุณลุงก็บอกว่าก็จริงที่ท่านสื่อมาเนี่ยท่านบอกว่าให้แบ่งบุญให้ลูกท่านอะไรแบบนี้นะคะ ไม่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยพอเรื่องราวมันเริ่มถูกขุดขึ้นมา หรือว่ามันเริ่มบานปลายขึ้นมาเนี่ย หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ทางด้านของรายการคนอวดผีเนี่ยที่ทำให้คุณเจเนี่ยมีชื่อเสียงจากรายการนี้เนี่ยทำยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าทางด้านของรายการคนอวดผี รายการผีชื่อดังของประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงคุณเจนญาณทิพย์แล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ ระบุข้อความบอกว่าจากนี้จะไม่มีผลงานของคุณเจนญาณทิพย์ในช่องคนอวดผี จนกว่าคุณเจนเนี่ยจะออกมาชี้แจงเรื่องให้มันกระจ่างนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าคุณเจนจะออกมาชี้แจงไหม หรือ หรือว่ามันจะเป็นเรื่องราวอย่างไรต่อไป ก็คงจะต้องติดตามกันค่ะ
เวลาเรามาสถานที่ที่เรียกว่าน้ำตกนะคะ หรือว่าที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าที่ที่อาศัยอยู่ณบริเวณในแถบตรงนั้นที่เราไปเที่ยวนะคะ หรือไปเที่ยวชมนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมีอยู่จริงนะคะ เราก็ควรที่จะอุทิศบุญให้แก่เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ เพื่อให้ท่านมีความสุขนะคะ เวลาอุทิศบุญก็ตั้งตั้งจิตตั้งใจกล่าวตั้งนะโมตัสสะสามจบละค่ะ แล้วก็กล่าวว่าด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระธรรม ด้วยอำนาจแห่งคุณพระสงฆ์ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไร ขอเบิกบุญที่ทำบุญอะไรมา เช่น เราสวดมนต์สักหนึ่งจบ หรือว่าสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิด้วย หรือบางท่านก็อาจจะมีการทำทานมา แล้วก็ขอเบิกบุญนี้อุทิศถวายแด่พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ในสถานที่ที่เราท่องเที่ยวในในบริเวณนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่า เวลาเราให้ท่านเนี่ยท่านมีความสุข เราก็ได้รับอานิสงส์เขาเรียกว่าบุญจากการอุทิศ ภาษาธรรมะเรียกว่าปฏิทานามัยนั่นเองค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ